ค่อยเข้าไปดู สวัสดีค่ะทุกคน แม่ขอกาแฟสีแก้วสีขาวลูก กาแฟแก้วหนึ่ง อ่ะแล้วเนี่ยเอาเซรั่มหนูใส่เอาไปใช้ในห้องหนูเนี่ย สครับก็ไปเอากับแม่ แบ่งกระปุกไปได้นะลูก สบายดีเด้อวันนี้จะมาอ่านหนังสือ ผู้นำล่องหน EP ที่3เนาะ มาค่ะ เดี๋ยวขอเปิดแอร์หน่อย เปิดแอร์ร้อนมาก เป็นคนขี้ร้อน มาอ่านหนังสือเสร็จเดี๋ยวบอสจะทำข้าวให้ลูกกินต่อนะคะ มาจาก EP ที่แล้วที่เราอ่านกันเนาะ สบายดีทุกคนเด้อ เมื่อผู้คนสามารถเลือกติดตามเลือกฟังเลือกดูเฉพาะสิ่งที่ต้องกับความสนใจจึงเป็นโฟรัมนะคะ หมายถึงพฤติกรรมการเสพสื่อที่แตกกระจายออกไป แม้แน่นอนว่าคลื่นลูกนี้ทำให้เกิด ความจริงแตกตัวออกกระจัดกระจายหลากหลายจนเกิดเป็นศัพท์ใหม่อย่าง post หรือ fake news และทำให้คำว่า mass นะ MASS นะคะ ค่อยๆหมดความหมายคุณจะหวั่นการสื่อสารกับทุกคนไม่ได้ การตลาดจำเป็นต้องรู้จักกลุ่มผู้บริโภคของตนเองอย่างถ่องแท้ เพราะต้องเชื่อมโยงตัวเองกับความต้องการของพวกเขาให้ได้ โอ้โห เริ่มต้นมาอ่านไม่กี่บรรทัดเนาะ ได้ใจความมาก คือตอนเนี้ยคนที่สามารถนะคะ สื่อสารเนี่ยเลือกที่จะเรียนรู้ไม่เหมือนแต่ก่อน เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจ MLM ใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะลูก โอ้ ระวังหก กาแฟมาแล้ว หอม <laughs> ชอบเสพติดกินกาแฟอะไรนะ หนาวหนาว สบายดีบอส สบายดี บอส จันสมัยว่าง เดี๋ยวโทรหาบอสหน่อยนึงนะ การสื่อสารเมื่อก่อน ถ้าเราไปเรียนธุรกิจออนไลน์เนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาพูดอะไรมา เราก็ต้องเรียนรู้ตามที่เขาบอก ถูกไหม พูดง่ายๆ follow เจ้าของแบรนด์ ก็คือติดตามเจ้าของธุรกิจ เขาทำยังไง เราทำตามเขา ได้ผลลัพธ์ไม่ได้ แล้วแต่เรา <laughs> ถูกไหม แต่ Perfect Life เนี่ย ก็เหมือนกับหนังสือเล่มนี้ที่เราจะไม่บังคับคนให้มาเรียนว่า เฮ้ย ยูต้องฟังบอสเมย่าเท่านั้นนะ แล้วทำตามบอสเมย่าเท่านั้น คุณถึงจะประสบความสำเร็จไม่ใช่นะคะ ของบอสเนี่ย ถ้าอย่างตอนนี้เห็นไหม บอสแพงคำเป็นคนปิดการขาย เราก็ให้เรียนด้านปิดการขาย บอสนิด เราให้เรียนด้านทางด้านเทคนิครูปต่างๆ เพื่อทำรูปทำคลิปวิดีโอตัดต่อวิดีโอทุกอย่างเห็นไหม บอสจะบอกว่าทุกคนนะจะมีความสามารถพิเศษ อย่างบอสบุญเพ็งเห็นไหมเขาแกะสูตรได้ ไม่รู้เขาเรียนยังไง มันเป็นคือศักยภาพแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน บอสมีหน้าที่แค่ดูศักยภาพคุณไม่ได้สอนคุณว่าเฮ้ยคุณต้องเรียนแบบนี้ทำเหมือนกับฉันนะคะ ไม่ใช่ เพราะว่าบอสเชื่อตอนสวยๆจ้าโอเคค่ะนะ เพราะว่า แต่ละคนมีศักยภาพที่โดดเด่นค่ะ บอสอยากให้คุณเป็นจิ๊กซอว์ที่ดีที่สุด จิ๊กซอว์การเป็นผู้นำนะคะ คือ Perfect Life เนี่ยไม่ใช่ระบบตัวแทน ไม่ใช่ระบบที่มาทำให้คุณเป็นตัวแทนแล้วก็จบไปกับการเป็นตัวแทน เพราะฉะนั้นระบบ Perfect Life คือระบบผู้นำ เราอยากให้จิ๊กซอว์ที่เป็นผู้นำร่วมกับพวกเราทุกคนมีความสมบูรณ์แบบเห็นไหมบอสบอกตรงว่าการที่บอสอ่านหนังสือเล่มนี้ มัน adapt ใช้กับแบรนด์บอสได้ดีมากๆ เมื่อก่อนครั้นที่บอสทำแบรนด์ใหม่ๆ ก็คือตัวนี้ อันนี้คือ Thinking Go จริงๆ รู้ไหมเล่มที่บอสอ่านอ่ะมีคนขอไปแล้วคนเก่านะคะเขาบอกว่า มันศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เราก็ไม่รู้แล้วแต่เขาคือเล่มนี้ก็เลยจะกลายเป็นเล่มใหม่นะคะ แต่บอสก็จะมีหนังสือเนี่ยเป็น pattern ตัวอย่างแต่ละเล่มเอาไว้นะคะ เพราะว่า เล่มเนี้ย เป็นเล่มที่บุกเบิกในการสร้าง mindset ที่ทำให้บอสรู้สึกว่าบอสมีความหวังว่าบอสสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำอะไรตามความฝันได้นะคะ มันมีความเชื่อความศรัทธาที่ทำให้ใจเราแรงกล้า ก็เลยทำให้ตัวเนี้ย ให้เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ใช่ทุกอย่าง เพราะว่าการเรียนรู้มันไม่ได้จบแค่เล่มเดียวแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เริ่มต้นบอสก็จะแนะนำหนังสือตัวนี้นะคะ Think and Grow Rich คิดแล้วไปรวยนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ไม่มีงบประมาณเห็นไหม YouTube มีค่ะ พิมพ์คำว่าหนังสือเสียง Think and Grow Rich มีเสียงเพราะๆให้เราฟังด้วยซ้ำนะคะ คนอ่านหนังสือเพราะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมคุณไม่เลือกที่จะเรียนรู้เห็นไหม คุณไม่มีเงิน คุณมีเน็ต คุณก็เรียนได้แล้วเห็นบ้านะคะ โอเค มาเดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะไปอ่านต่อเนาะก็คือเนี่ยเล่มที่บอสอ่านอยู่นะคะก็ของคุณเคนนั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมสื่อเท่านั้นได้รับผลกระทบแนวความคิดนี้ยังสร้างแรงกระเพื่อมในทุกวงการ ทั้งโรงแรม คมนาคม การค้าขาย ความบันเทิง การเงิน ไปจนถึงการศึกษาวงการธุรกิจให้คำนิยามว่ามันคือยุคของธุรกิจแพลตฟอร์ม ซึ่งคือรูปแบบธุรกิจที่เป็นเสมือนพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนคุณค่าระหว่างผู้บริโภคและผู้ผลิต ใครๆก็สามารถขับแท็กซี่เป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือเปิดร้านให้คนเข้ามาพักได้ นี่คือยุคที่ออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปอ๋อชอบคำนี้ของคุณเคนมาก ออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกค่ะ ดีค่ะ คุณคนสวยเก่งขอบคุณค่ะ พี่ปูเป้สวัสดีค่ะนะคะ เห็นไหมคุณเคนบอกแล้วออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือก แต่ทุกวงการจะเข้าสู่ออนไลน์ เพราะ ออนไลน์คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเลือกต่างหาก เห็นป่ะ อย่างตอนนี้บอสไปเจออีกธุรกิจที่เพื่อนบอสทำเล็บอะแม่งไม่เปิดหน้าร้านแต่หิ้วตะกร้าแล้วใช้ระบบออนไลน์ แล้วก็วิ่งไปหาลูกค้าแต่ละบ้าน เห็นไหมปรากฏว่าอาชีพทุกอาชีพแทบจะไม่ใช้หน้าร้านกันหมดแล้ว ถึงจะใช้หน้าร้านแล้วถ้ามีระบบออนไลน์ก็จะทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นพูดง่ายๆ ขยายตัวเองได้ บางทีอยู่ในก๊กในก๊วนเดียวกัน อาจจะไม่รู้จักเราก็ได้ แต่ออนไลน์จะเป็นปากต่อปากให้กว้างขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณ เว็บ 3.0 ประมาณคศ 2020 ถึงปัจจุบันขณะนี้เรากำลังเข้าสู่ คลื่นลูกที่ 3 ครับ เป็นคลื่นที่ทำให้ใครหลายคนทั้งตื่นเต้นและพารานอยไปพร้อมกัน เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันจะพลิกโลกไปอย่างไร ยังไม่แน่ใจว่าเราต้องเตรียมตัวปรับตัวอย่างไร นิยามของเว็บ 3.0 นะคะ เองก็ยังเป็นที่ถกเถียงอยู่ว่าหมายความว่าอย่างไรกันแน่ ซุนดา พิชัย CEO บริษัทเทคโนโลยีหัวขบวนอย่าง Google เรียกกว้างๆว่ามันคือ distincted นะ บอสไม่แน่ใจ ถ้าบอสอ่านผิดต้องขออภัยนะ บอสไม่ได้เก่งเรื่องภาษาอังกฤษขนาดนั้น แค่พูดได้แต่อ่านไม่ได้นะคะ แปลว่าสถาปัตยกรรมแบบไม่รวมศูนย์นะคะ อินเทอร์เน็ตจะไม่ใช่การรับข้อมูลอย่างเดียว และไม่ใช่แค่เปิดให้มีส่วนร่วม แต่มันจะเอื้อให้ผู้คนสามารถร่วมเป็นเจ้าของได้ด้วย เห็นไหมเรามาถูกทางไหมคะทุกคน เรามาถูกทางไหม Perfect Life มาถูกทางเปล่า เห็นป่ะ คือยุคนี้เป็นยุคที่ใครก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ การที่เราเปิดสื่อออนไลน์ขึ้นมาขายของนั่นก็คือเจ้าของเว็บเจ้าของธุรกิจของตัวเองแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้บอสคิดว่านั่นแหละค่ะ มันเป็นยุคที่ทุกคนต้องเป็นเจ้าของเท่านั้น มันไม่ใช่ยุคที่คนต้องเป็นแรงงานทาสหรือเป็นยุคที่เราต้องแบบบางคนอาจจะไปคิดถึงการแข่งขันกับ AI อยู่ แต่จริงๆแล้วในด้านที่ AI มามันก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ ทำให้ชีวิตของเราได้เป็นเจ้าของธุรกิจดั่งใจหมาย ในขณะที่ธุรกิจของคุณจะเป็นแบบเล็กแบบใหญ่ เราใช้สื่อออนไลน์ในการโปรโมตตัวเองโดยตรง หรือการสร้างตัวตนแบบไร้ขีดจำกัดนั่นเองนะคะ คลื่นลูกนี้ขับโดยพลังของบล็อกเชน พร้อมกับวิวัฒนาการของปัญญาประดิษฐ์และอีกหลายๆแนวคิดที่ผมว่าเป็นทิศทางที่น่าจับตามองในโลก เงินเกิดขึ้นเครือข่าย P2P หรือ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแลกเปลี่ยนเงิน หรือปล่อยสินเชื่อผ่านตัวกลาง แต่กลายเป็นกระแสนะคะ ที่ใครๆก็ลุกขึ้นมาเป็นธนาคารได้ โอ้ หากคุณเขียน smart content ออกแบบ กลไกทางเศรษฐศาสตร์ได้มีประสิทธิภาพและไม่เพียงผลิตภัณฑ์การเงิน แต่ยังรวมถึงการแลกเปลี่ยนไฟฟ้าเทคโนโลยี smart grid ที่แม้แต่ การไฟฟ้านครหลวงยังออกมาบอกว่าเรากำลังเข้าสู่โลกยุคที่ใครๆก็อาจจะตั้งโรงไฟฟ้าบนหลังคาบ้านของตัวเองได้จนถึงตลาดการซื้อขาย เครดิตคาร์บอนและอีกอื่นๆอีกมากมาย ก็จริงอะเนาะขนาดโซลาร์เซลล์ก้อนแค่นี้เห็นป่ะก็สามารถที่จะเรียกพลังงานได้แล้วนะคะมันเป็นยุคที่คนอยู่ในช่วง อัจฉริยะจริงๆคือสามารถ หาเองได้ทำเองได้ต่อไปไฟฟ้าอาจจะไม่ต้องเดินสายอีกต่อไปก็ได้นะคะอาจจะใช้แบบทุกหลังคาจะต้องมี แรงดันไฟฟ้าที่เก็บพลังงานเองโอ้โหมั่ง เลิศเนาะ นึกถึงอนาคตแล้วตื่นเต้นเนาะเพราะฉะนั้นนะคะมีตังอย่างเดียวก็พอค่ะ <laughs> นะคะเหมือนที่ใครๆจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เองไม่ได้เลยถ้าไม่มีแพลตฟอร์มเว็บ 2.0 และความก้าวหน้าเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเว็บ 3.0 เป็นโครงสร้างพื้นฐานรองรับเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาให้รองรับความต้องการของผู้คนผู้คนก็ต้องปรับตัวปรับความคิดให้เข้ากับเทคโนโลยีนะคะใครสมัยนี้คิดในยุคเก่านะคะตายคาที่นะคะบอสบอกก่อน <laughs> ตายคาที่นะคะ เว็บ 3.0 ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่รูปแบบธุรกิจที่เปลี่ยนไปแต่มันเปลี่ยนสถานะเราจากผู้ใช้งานมาเป็นผู้สร้างผู้ออกแบบหรือแม้แต่เป็นเจ้าของหรือการที่เราร่วมเป็นผู้สร้างคุณค่าและร่วมเป็นเจ้าของคุณ ของคุณค่าได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเป็นเจ้าของคุณค่าได้ย่อมทำให้เกิดการกระจายอำนาจจากศูนย์กลางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเป็นการเริ่มต้นศูนย์ที่ฉับพลันมากเนาะเราสามารถเริ่มต้นได้โดยที่ไม่ต้องมีทุนเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดดั้งเดิมที่บอกว่าต้นทุนไม่มีลบทิ้งได้เลยนะถ้าวันนี้คุณมี เน็ตนะคะในการแชทสาวๆหนุ่มๆนะคะหรือกับครอบครัวได้นั่นหมายความว่าคุณมีต้นทุนที่ดีแล้วหนึ่งนะคะโลกโซเชียลสามารถทำเงินกลางอากาศได้ 100% จริงๆค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดเองว่าโห ฉันไม่มีทุนฉันไม่มีต้นทุนพื้นฐานอะไร ทิ้งไปได้เลยค่ะการเรียนรู้คุณไม่ต้องไปถึงโรงเรียนฮะ YouTube มีให้เรียนนะคะแม้กระทั่งตอนนี้บอสก็กำลังให้ความรู้กับคุณนะคะผ่านหนังสือของคุณเคนเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้น Blockchain Innovation นะคะหนึ่งในผู้นำรุ่นใหม่ที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีและคุณค่าที่เปลี่ยนไปที่ดีที่สุดคือคุณสรวิทย์ศรี นวกุลนะคะเขาคือ CEO ผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ Prototype นะคะสตาร์ทอัพผู้ให้บริการด้านโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชันบนบล็อกเชนนะคะ คุณสรวิทย์กล่าวว่า กลไกระบบการเงินประวัติศาสตร์ตั้งอยู่ในพื้นฐานความเชื่อมาโดยตลอดแต่เริ่มเดิมที่มนุษย์อยู่ร่วม กันเป็นเผ่าเป็นสังคมต้องอาศัยความเชื่อใจทางสังคมเพื่อโยงใยให้เรานะคะได้ร่วมกันหัวหน้าเผ่าพูดอะไรเราควรเชื่อตามนั้นพอสังคมขยาย หนูเก็บอันนี้ขึ้นไปเลยแล้วลูก ขยายขนาดและเริ่มทวีความซับซ้อนเราก็เริ่มหันมาเชื่อสถาบันต่างๆเชื่อในบริษัทองค์กรรัฐบาลและมอบอำนาจตัดสินใจ ให้โดยเชื่อว่าสถาบันเหล่านี้สามารถ บริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เนี่ยค่ะก็คือเราหันมาเชื่อในสถาบันก็คือสมัยก่อนเนี่ยพูดง่ายๆถ้าผู้นำเผ่าเราก็จะเรียกเหมือนแบบ ถ้าเป็นสมัยนี้เราเปรียบเหมือนอะไรอะผู้นำประเทศแล้วกันนะผู้นำประเทศแต่สมัยก่อนเนี่ยผู้นำประเทศมันก็คือหัวหน้าเผ่าคนเดียวใช่ป่ะเหมือนอ่ะในอำเภอในอำเภอนายกโอเคแล้วก็กษัตริย์นะคะเป็นผู้นำเผ่าถ้าเปรียบกับสมัยโบราณแต่สมัยเนี้ยคือพวกเราไม่ต้องแล้วค่ะทุกคนคือพวกเราเนี่ย เรามีสถาบันการเรียนเราเลือกที่จะเชื่อในองค์กรบริษัททุกอย่างมันมีความตรงจุดมากขึ้นพูดง่ายๆนะบอสไม่รู้จะแปลได้ดีเท่าไหร่นะคะแต่ในอันนี้แปลในความรู้สึกของบอสก็คือเราสามารถเลือกที่จะเข้าสู่วงการไหนก็ได้เป็นแบบไหนก็ได้ไม่ใช่แบบว่าเราเกิดมาสมมุติเราเป็นเผ่าซออย่างเงี้ย เราต้องเชื่อหัวหน้าเผ่าซอนะเราไม่สามารถเลือกได้นี่คือสมัยก่อนแต่สมัยเนี้ยคือเราไม่ว่าจะเกิดมาในฐานอันดรแบบไหนอย่างตอนนี้คนลาวคนไทยคนพม่ามาทำธุรกิจร่วมกันได้เห็นไหมเราไม่ได้จำเป็นว่า ไม่มีใครมาผูกตัวเราว่าเฮ้ยยูห้ามทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มันไม่มีขีดจำกัดเมื่อเทคโนโลยีมันถึงเราทั้งหมดทุกคนมือถือเครื่องหนึ่งสามารถมองเห็นผ่านดาวเทียมได้นะคะเราสามารถคุยกันได้ต่อให้คุณอยู่ประเทศเราเราก็เหมือนอยู่ใกล้ชิดกันอยู่ประเทศพม่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนในโลกใบนี้เราเหมือนกับว่าเราอยู่ใกล้กันแค่นี้เองเห็นไหมเทคโนโลยีมาทำให้เราพัฒนาได้แล้วก็เราบอสคิดว่าสมัยเนี้ยคนเรามันมีทางเลือกได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อสถาบันเริ่มมีการแทรกสิทธิเสรีและตักตวงหาผลประโยชน์ความไว้ใจของผู้คนก็เริ่มสั่นคลอนประกอบกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วกระโดดทำให้ผู้คนเริ่มหาวิธีใหม่นำมาจุดสู่กำเนิดของสินทรัพย์ดิจิทัลความเชื่อใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลหรือสถาบัน หนึ่งอีกต่อไปแต่หันมาเชื่อใจคณิตศาสตร์เชื่อใจในชุดคำสั่งของคอมพิวเตอร์ทำให้เกิด ฉันทามติในเครือข่ายได้อย่างอัตโนมัติโดยผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องรู้จักหรือไว้ใจกันเห็นไหม คือเมื่อก่อนเนี้ยเราจะต้องแบบว่าเชื่อใจแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเมื่อธุรกิจออนไลน์ก็เหมือนกันคนที่ทำธุรกิจออนไลน์โกยผลประโยชน์อย่างเดียวรวยเป็นผู้รวยผู้เดียวนะคะแล้วก็ผู้ตามก็เป็นผู้รวยผู้รองลงมานะคะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยบางทีก็มีธุรกิจที่หลอกลวงอีกโกยผลประโยชน์อย่างเดียวก็เยอะนะคะทำให้คนไม่เชื่อใจกันตอนนี้เราใช้วิธีการอะไรคะการเติบโตอย่างช้าๆแล้วก็สร้างความเชื่อใจให้กับผู้คนอย่างแบรนด์ Perfect Life ก็สร้างความเชื่อใจโดยการที่สร้างฐานให้กับผู้คนนะคะสร้างความเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนทำให้เขาอ่ะรู้ว่าเราทำธุรกิจด้วยความโปร่งใสยังไงนะคะให้เขามาเป็นผู้ดีไซน์หรือออกแบบร่วมไปกับเราด้วยนะคะเมื่อก่อนบอสเคยคิดนะคะว่าการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเราอาจจะแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับเราต้องสร้างแพลตฟอร์มให้เขาอ่ะมาเป็นตัวตามให้กับเรานะคะสมัยตอนที่เปิดแบรนด์ใหม่ๆครั้งแรกแต่พอเสร็จปุ๊บตอนนี้เราเริ่มเข้าใจ design thinking มากขึ้นคือทุกคนอยากมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้ให้อำนาจเป็นผู้นำอย่างเดียวแต่ให้เขามาเป็นจิ๊กซอว์ในการร่วมสร้างเป็นคนที่บุกเบิกไปพร้อมกันนั่นคือสิ่งสำคัญบอสจึงทำระบบที่ดิ้นได้นะคะให้กับพวกเราเพราะว่าระบบที่มันดิ้นได้เนี่ยคือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเดือดร้อนของคนและความสุขของมวลคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรดีๆเข้ามาเราพร้อมปรับระบบให้เป็นรูปแบบนั้นไม่ทิ้งระบบเก่าสร้างระบบใหม่ตลอดเวลาเหมือนกับ iPhone เนาะอัปเดตนะคะฟังก์ชันตลอดเวลาเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ outless หรือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในตะกอนของความคิดผู้นำผู้เดียวแต่เป็นแบรนด์ที่มีความคิดของผู้นำหลายๆท่านมาร่วมสร้างและปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเพื่อผลประโยชน์อันสูงสุดให้กับผู้คนเห็นไหมคะนี่คือความจริงใจของแบรนด์เราที่เราสร้างขึ้นมาและเป็นหัวใจหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้เป็นการ practice และทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ โอเควันนี้บอสจะจบด้วยเพียงเท่านี้เวลาไม่ได้เยอะนะคะเดี๋ยวบอสจะต้องมีอย่างอื่นทำอีกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าอ่านหนังสือวันละนิดนะคะชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปนะคะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะค่อยมาอ่านบล็อกเชนที่มีความเชี่ยวชาญอีก3เรื่องนะคะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้เห็นไหมแค่2หน้ากระดาษในตอนนี้ที่อ่านนะคะยังไม่ได้อ่านเท่ากับ Warren Buffett นะคะ Warren Buffett เนี่ยอ่านอยู่600หน้าไม่แปลกเลยที่เขา สามารถสกรีน หุ้นแล้วก็ซื้อหุ้นทำเงินได้เป็นอันดับโลกนะคะเพราะอะไรเพราะความรู้มันไม่เคยทำให้คนตายค่ะแต่คนที่ตายคือการไม่เรียนรู้และที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การเรียนรู้เพียงอย่างเดียวคือการทำงานร่วมกับทีมที่มีประสบการณ์นะคะคือพวกเราทุกคนเนี่ยนะหลายคนที่ทำงานเห็นไหมบางคนทำงานกับองค์กรที่เขาฟังแต่เสียงของตัวเองและคุณคือผู้ตามคุณจึงไม่มีบทบาท และการที่คุณจะมีบทบาทได้คือคุณต้องก้าวขึ้นไปแข่งขันกับเขาลงสนามและสนามที่เราลงก็ดุเดือดมากๆคือการลงเงินอย่างมหาศาลเขาถึงบอกว่าคนมีเงินเท่านั้นถึงจะทำให้ตัวเองขึ้นไปชั้นอวกาศได้แต่จริงๆแล้วไม่จริงนะคะวันนี้ Perfect Life ขอเป็นแบรนด์หนึ่งค่ะที่ให้คุณดีไซน์ตัวเองดีไซน์แบรนด์ของเราร่วมกับเราแล้วก็ทำให้พวกคุณประสบความสำเร็จในแบบฉบับของคุณได้นะคะเริ่มสร้างตัวเองไปพร้อมกับเราเริ่มที่จะริเริ่มความสามารถไปด้วยกันบอสเชื่อว่าคุณจะกลายเป็นคนสำเร็จที่ไวที่สุดนะคะและเหนื่อยเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วบอสก็ยังเชื่ออีกว่าต่อให้เป็นคนรุ่นไหนๆที่เข้ามาใน Perfect Life คุณก็จะเป็นฟันเฟืองที่สามารถสร้างตัวเองและเป็นก้าวสำคัญของ Perfect Life ในทุกๆรุ่นเช่นกันค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะมาร่วมสร้างเจ้าของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับเรานะคะฝากไว้พ่อแม่พี่น้องชาวลาวชาวไทยและก็ชาวพม่าที่ตอนนี้มาร่วมโปรเจกต์กับเราได้มากที่สุดขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นสักขีพยานในการสร้างความสำเร็จกับเราค่ะขอบคุณค่ะ